สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแอปการเก็บข้อมูลสัตว์เลี้ยงในชุมชนค่ะ จัดทำโดยนางสาวธนวรรณเสรีพิชยสวัสดิ์ค่ะ
นางสาว ARPASSORN SANGJANJAEM ค่ะ
นายจิรายุ บุญญาวิวัฒน์ครับ ในปัจจุบันมีหลายครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ ซึ่งเหล่าสัตว์เลี้ยงต้องได้รับการดูแลที่เหมือนกับมนุษย์และสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นไม่สามารถพูดได้จึงเป็นที่มาของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เหตุผลที่ออกแบบและทำแอปพลิเคชันนี้ เพราะจะเก็บรวบรวมข้อมูลของสัตว์เลี้ยงที่จำเป็นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ หรือกรณีฉุกเฉินเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราพลัดหลง เพื่อลดโอกาสการสูญเสียสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักของทุกคน จึงเป็นเหตุผลในการนำเสนอแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของ API นะครับ ใช้ SQL Fit ในใช้ผ่าน Class Data Helper นะครับ เพื่อเพิ่มข้อมูลสัตว์เลี้ยงใหม่ ดึงข้อมูลสัตว์เลี้ยงทั้งหมด แก้ไขข้อมูลสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ ลบข้อมูลสัตว์เลี้ยงตัวเดียว ล้างข้อมูลสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ นี่คือส่วนของสกรีนนะครับ มีส่วนของ Splash Screen นะครับ Home Screen Add Screen Edit Screen Detail Screen นะครับ Vaccine Screen Emergency Screen Stat Screen Gallery Screen แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น Setting Screen ครับ
ในส่วนของฟังก์ชันนะคะ จะมีการเพิ่มบันทึกข้อมูลสัตว์เลี้ยงค่ะ แล้วก็มีการแก้ไข แล้วก็ลบ แสดงผล สถิติ แกลเลอรี่ แล้วก็ฉุกเฉิน สุดท้ายนะคะก็คือตั้งค่าค่ะ อันนี้จะเป็น flowchart การทำงานของแอปพลิเคชันนะคะ ข้อดีของแอปพลิเคชัน 1. ใช้งานได้โดยไม่ต้องต่อเน็ต 2. รวดเร็วและลื่นไหล 3. ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน 4. ฟีเจอร์ครบจบในตัวเดียว 5. มีการแยกสีและไอคอนชัดเจน ข้อเสียของแอปพลิเคชันนะคะ ยังไม่สามารถแชร์หรือว่าใช้งานร่วมกับผู้อื่นได้จริงค่ะ แล้วก็แอปอาจจะไม่ได้ดูได้ทันสมัยมากนัก แนวทางการพัฒนาต่อแอปพลิเคชันนะคะ 1 ก็คือจะเพิ่มช่องค้นหาด้านบน Home ให้พิมพ์ชื่อหรือเบอร์เจ้าของได้ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มแจ้งเตือนวัคซีนที่ควรไปฉีด แล้วก็จะระบุพิกัดของสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ แล้วก็จะมีสถานะการแจ้งสัตว์เลี้ยงหายค่ะ ต่อไปนะคะจะไปดูหน้าตาของแอปพลิเคชันค่ะ
จบแล้ว ค่ะ ในส่วนของโค้ดแล้วก็หน้าแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนหลักๆก็คือจะเป็นส่วนของ Database ค่ะ ก็จะเป็น Database Helper นะคะ ที่เรามี เราใช้เป็น Singleton ค่ะ เพื่อให้แอปมีการเชื่อม Database แล้วก็มีการเชื่อม Database ตัวเดียวค่ะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดไฟล์ซ้ำซ้อน แล้วก็มันจะช่วยประหยัดทรัพยากรด้วยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของฟังก์ชันที่เป็น create นี่ค่ะ create read all delete update ก็คือการแก้ไขเพิ่มลบ การอ่านค่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรามีไว้เพื่อให้ตัวหน้าเว็บเนี่ยดึงข้อมูลเนี่ยมาใช้ได้ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเขียน SQL เยอะๆค่ะ แล้วก็ Logic ที่เรามีก็จะเป็นการ read pet ค่ะ ก็คือเป็นใช้คำนวณกราฟค่ะ อันนี้ get pet type เขาค่ะ ก็คือการใช้คำนวณกราฟ แล้วก็ดึงข้อมูลน้องหมาแมวทั้งหมดเนี่ยมาคำนวณวนลูป แล้วก็แยกประเภท ทำให้ข้อมูลเนี่ยเป็นแบบเรียลไทม์มากขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนของหน้าเว็บหลักๆ ก็จะเป็น Home Screen ค่ะ Home Screen ก็คือเราจะมีไว้เพื่อโชว์ UX UI แล้วก็เรียกเราจะเขียนฟังก์ชันแยกสีตามชนิดของสัตว์ค่ะ เป็นน้องหมาเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า แมวก็จะเป็นสีส้มค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มันจะได้ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยแยกได้ง่ายมากขึ้นว่าสีนี้สีนี้เป็นของสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการดึงข้อมูลของ refresh pet มาด้วย refresh pet เนี่ยค่ะ ก็เป็นฟังก์ชัน refresh pet ก็คือ ทุกครั้งที่มีการกลับมาจากหน้าแก้ไขหรือว่าเพิ่มเนี้ยค่ะ เราก็จะสั่ง refresh ข้อมูลทันที เพื่อให้หน้าจอเนี่ยอัปเดตเป็นปัจจุบันเสมอ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ add pet ก็คือ จะเป็นการโชว์สถานะค่ะ เป็นการเช็คสถานะว่า หน้าจอนี้เรารองรับ ทั้งหมดเพื่อเพิ่มหรือว่าแก้ไขไฟล์ ในไฟล์เดียว โดยเช็คว่ามีข้อมูลส่งมาไหม ถ้ามีก็ดึงข้อมูลเก่ามากรอกเลย ไม่ต้องรอที่เราต้องแก้ใหม่ตลอด ก็คือลดจำนวนไฟล์แล้วก็ลดโค้ดที่ซ้ำซ้อนค่ะ ส่วน เราก็จะมี ไฟล์ทั้งหมดที่เป็นฟังก์ชันที่เราแยกไว้ก็คือจะมี การ setting เป็นสกรีนของ setting gallery แล้วก็ stack emergency pet detail อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็โดยการใช้ต่อมาเราก็จะมาแนะนำเรื่องการใช้งานของแอปกันนะคะ ก็คือ เราจะเริ่ม พอเรากด รันโค้ดมา เราก็สามารถ เพิ่ม มีหน้าเปล่าๆขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็เพิ่มสัตว์เลี้ยงที่เรามีได้ค่ะ เช่น เลยา เลยาเป็นสุนัขค่ะ เกิดเมื่อ อันนี้เราก็สามารถบอกว่าน้องเกิดปีไหนได้ค่ะ สมมติเกิดปี 2016 44 เดือนธันวาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ได้ แล้วก็ประวัติวัคซีน สมมติว่าถ้าครบแล้ว เราก็พิมพ์ว่าครบแล้วค่ะ จะขึ้นเป็นสีเขียวในหน้าถัดไป เอ้ย ในหน้าต่างหน้าแรกค่ะ แต่ถ้ายังขาดอะไรเราก็สามารถกรอกได้ แล้วก็ ตรงส่วนของบอกประวัติวัคซีนเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นสีส้มค่ะ แล้วก็เราสามารถกรอกเบอร์โทรฉุกเฉินได้ก็คือ พอเราใส่ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ 09 สมมติว่าเราใส่เบอร์นี้ไปแล้ว แล้วก็เราสามารถใส่รูปภาพได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของรูปภาพ อันนี้ก็เป็นการบันทึกข้อมูลแล้วเราก็จะเห็นว่าจะมีน้องหมาเนี่ยขึ้นมา น้องหมาตัวที่เราเพิ่มใหม่ล่าสุดก็จะขึ้นมาข้างบนค่ะ แล้วก็ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ ว่า ตารางวัคซีน ที่ควรจะมีเนี่ย ควรจะฉีดอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าครบแล้วก็จะ ว่าดูเช็คอีกทีว่าเราครบหรือยัง เราก็สามารถดูได้ค่ะว่าเราขาด วัคซีนเข็มไหนไปแล้วไปบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเบอร์โทร แล้วก็เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ เลียอาจจะเป็นแมวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็บันทึก เลียก็จะกลายเป็นแมวแล้ว ในฟังก์ชันของการแก้ไขก็ทำให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันการลบทิ้งเนี่ย อันนี้ สมมติว่าเราน้องหมาอาจจะเสียหรือว่าหายไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถลบข้อมูลได้ อาจจะย้ายบ้านหรือว่าทำหายไปจาก ชุมชนนี้แล้ว เราก็ สามารถเอาน้องออกไปได้ค่ะ แล้วก็ เราก็จะมีเบอร์โทรฉุกเฉิน เวลาเราต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับสัตว์หรือว่าชุมชนนะคะ ก็คือนี่ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์คลองหลวง คลินิกหมอ สายด่วนพิษสุนัขบ้า แจ้งจับงูสัตว์เข้าบ้าน กู้ภัยชุมชน แจ้งสัตว์พลัดหลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็สามารถ ซิงไว้กับเบอร์ที่ มีจริงๆในท้องถิ่นได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น กราฟแล้วก็ stat นะคะว่า ทั้งชุมชนเนี่ยมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ให้เลียกลับไปเป็นหมาเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมามีสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 4 ตัว เป็นสุนัข 1 ตัว เป็นแมว 1 ตัว แล้วก็อื่นๆนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถดูแกลเลอรี่ของชุมชนได้ว่า ในชุมชนของเราเนี่ยมีสัตว์ มีน้องตัวไหนบ้าง เงี้ยค่ะ แล้วเข้าไปดู chicken ก็จะ สามารถดูได้ว่าตารางวัคซีนต่างๆน้องครบหรือยังเนี่ยค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ ตั้งค่า ก็จะบอกว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยคือแอปอะไร แล้วก็ผู้พัฒนา ต่างๆ อันนี้ก็คือเราสามารถล้างข้อมูลทั้งหมดได้ที่เราตั้งค่าไว้ใน Database เนี่ยค่ะ ก็สามารถเรียกใช้งานได้เลย แต่ว่าเราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สมมติว่าถ้าโทรก็จะโทรจริงเนี่ยค่ะ ว่าก็จะขึ้นว่ากำลังโทร ไปยังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค่ะ ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ